เมื่อสามีทิ้งภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ไปหาผู้หญิงรวยภริยาได้ก่ออาชญากรรม เพื่อแก้แค้นถึงขนาดใด เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความรักที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบระหว่างกานดา หญิงสาวที่อ่อนโยนและจริงใจกับพงษ์ชายหนุ่มผู้มีความทะเยอทะยานทั้งคู่แต่งงาน และใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านเล็กๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ชีวิตของพวกเขาดูจะราบรื่น จนกระทั่งวันที่กานดาตั้งครรภ์และความสุขที่เคยมีเริ่มกลายเป็นความทุกข์เมื่อพงษ์เริ่มเปลี่ยนไป พงษ์ได้รับโอกาสทำงานกับบริษัทใหญ่ในกรุงเทพเขาเริ่มใช้ชีวิตหรูหรามากขึ้น และความทะเยอทะยานของเขาก็เพิ่มขึ้นทุกวันจนกระทั่งเขาได้พบกับณัชชา หญิงสาวที่มาจากครอบครัวร่ำรวย และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายพงษ์หลงใหลในความมั่งคั่งและสังคมของณัชชาเขาตัดสินใจทิ้งกานดาไปโดยไม่สนใจว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ กานดาถูกทิ้งไว้ในบ้านเล็กๆ พร้อมกับลูกในท้องหัวใจของเธอแตกสลายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ได้กานดาไม่ได้ปล่อยให้ความเจ็บปวดครอบงำเธอเธอเริ่มวางแผนการแก้แค้นที่น่าทึ่งและกลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและหักมุม กานดาเกิดในครอบครัวธรรมดาที่เชียงใหม่พ่อแม่ของเธอเป็นชาวสวนที่ขยันขันแข็งแม้ครอบครัวจะไม่ร่ำรวยแต่กานดาก็เติบโตมาอย่างมีความสุขด้วยการสั่งสอนของพ่อแม่ให้เธอเป็นคนอดทนและรู้จักใช้ชีวิตอย่างประหยัดกานดาเป็นคนมีจิตใจดีและเป็นที่รักของคนรอบข้าง เมื่อเธอโตขึ้นกานดาได้พบกับพงษ์ในงานวัดทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกันความรักของพวกเขาเป็นความรักที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์พงษ์ในตอนนั้นเป็นคนขยันและมีความฝันอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมกานดาจึงสนับสนุนเขาทุกอย่างแม้กระทั่งตอนที่เขาตัดสินใจย้ายไปทำงานในกรุงเทพเพื่อหาความก้าวหน้า แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชีวิตของพงษ์กลับทำให้เขาลืมคนที่อยู่ข้างหลังและเมื่อความรักกลายเป็นความทรยศกานดาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเธอไม่เพียงแต่ต้องต่อสู้กับความเศร้าโศกแต่ยังต้องหาทางดำเนินชีวิตต่อไปในขณะที่ตั้งครรภ์ กานดาพยายามหางานทำเพื่อเลี้ยงตัวตัวเองและลูกที่กำลังจะเกิดมาแต่โอกาส ในจังหวัดเล็กๆนั้นมีน้อยมาก เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันทั้งเรื่องการเงินและสุขภาพการตั้งครรภ์ทำให้เธออ่อนล้าและท้อแท้แต่ความเป็นแม่ในตัวเธอทำให้เธอยังคงยืนหยัดต่อไป ทุกคืนกานดาจะนั่งคิดถึงอนาคตของลูกในท้องและความแค้นที่เริ่มคุกรุ่นในใจของเธอก็ทวีความรุนแรงขึ้นเธอเริ่มมองหาวิธีที่จะตอบโต้พงษ์และณัชชา เธอรู้ดีว่าการแก้แค้นจะไม่ทำให้ความเจ็บปวดหายไปแต่เธอกลับรู้สึกว่ามันคือสิ่งเดียวที่เธอจะสามารถทำได้เพื่อให้ตัวเองกลับมามีความหมายอีกครั้ง นอกจากการหางานทำการดายังพยายามมาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจ และการลงทุนเธอเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนเรียนรู้การทำการเกษตรและงานฝีมือเพื่อนำไปต่อยอดสร้างรายได้เธอใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือพัฒนาตนเองฟังเรื่องราวแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่กานดายังคงพยายามมองหาแสงสว่างในชีวิต กานดายังได้เรียนรู้ทักษะเช่นการทำอาหารและการเย็บปักถักร้อยเธอเริ่มขายขนมและของใช้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนบ้านเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพแม้รายได้จะน้อยนิดแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เธอและลูกในท้องมีชีวิตอยู่รอดเธอยังคงยึดมั่นในความหวังว่าเธอจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ ให้กับตัวเองได้ ในขณะที่เธอเริ่มตั้งตัวได้บ้างความแค้นในใจของการดายังคงไม่ลดน้อยลงเธอเริ่มศึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย และวิธีการที่จะทำให้พงษ์และณชาต้องรับผลกรรมเธอเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินของทั้งคู่เริ่มเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตและหาวิธีที่จะเปิดเผยความลับของพวกเขา การดาใช้ความรู้ที่เธอสะสมมาในการวางแผนทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบเธอเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีและเข้าถึงข้อมูลที่ซับซ้อนมากขึ้นเธอไม่ใช่เพียงแม่บ้านธรรมดาอีกต่อไปแต่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความฉลาดในการวางแผนเพื่อทำให้พงษ์และณชาต้องเผชิญกับความจริงที่พวกเขาหลบซ่อนมาตลอด เมื่อการดาต้องอยู่ลำพังพร้อมกับลูกในท้องชีวิตของเธอก็เหมือนตกอยู่ในฝันร้ายทุกเช้าเธอตื่นมาพร้อมกับความเจ็บปวด ทั้งร่างกายและจิตใจเธอต้องรับภาระทุกอย่างเองตั้งแต่การหาเลี้ยงชีพการดูแลบ้านไปจนถึงการรับมือกับความโดดเดี่ยวที่คอยกัดกินหัวใจของเธอ การดาพยายามหางานทำเพื่อให้มีรายได้แต่การเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ทำให้การหางานยิ่งยากขึ้น นายจ้างหลายคนปฏิเสธเธอโดยไม่สนใจสถานการณ์ของเธอเลย แม้กระทั่งงานรับจ้างทั่วไปเช่นซักผ้าทำความสะอาดบ้านหรือขายของในตลาดเธอก็ยังถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเริ่มขาดรายได้และไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออาหารความยากจนค่อยๆคืบคลานเข้ามาเธอต้องอดทนกับการกินข้าวเพียงมื้อเดียวต่อวันและบางวันก็ต้องอดไปเพื่อให้ลูกในท้องได้สารอาหารเพียงพอสุขภาพของเธอเริ่มทรุดโทรมความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจทำให้เธอแทบจะหมดแรง นอกจากนี้การดายังต้องเผชิญกับคำพูดที่บาดลึกจากคนรอบข้างบางคนกล่าวหาว่าเธอไม่ดีพอจนสามีต้องทิ้งไปบ้างก็ซ้ำเติมเธอในฐานะผู้หญิงที่ไม่มีค่าเธอต้องทนรับความอับอายและความรู้สึกด้อยค่าจนบางครั้งเธอรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป เธอเริ่มรู้สึกหมดหวังและคิดถึงการจบชีวิตตัวเองแต่ทุกครั้งที่เธอเหลือบไปมองท้องของเธอความรู้สึกที่ต้องการปกป้องชีวิตเล็กๆที่อยู่ในครรภ์ทำให้เธอยังมีแรงที่จะสู้ต่อไป เธอบอกกับตัวเองว่าต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเพราะลูกคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองยังมีความหมาย ในช่วงที่การดารู้สึกสิ้นหวังที่สุดเธอได้พบกับป้าเมียนหญิงชราที่อยู่บ้านใกล้กันป้าเมียนเห็นสภาพของการดาและรู้สึกสงสารเธอเข้ามาพูดคุยและให้กำลังใจการดาเริ่มมีความหวังเมื่อป้าเมียนเสนอให้เธอมาช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่บ้านเช่นช่วยทำขนมไทยและเย็บผ้าเพื่อแลกกับอาหารและเงินเล็กน้อย ป้าเมียนยังพาการดาไปรู้จักกับชุมชนเล็กๆที่รวมตัวกันทำกิจกรรมหารายได้เช่นการทำของใช้จากวัสดุเหลือใช้และการปลูกผักสวนครัวการดาได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆและเริ่มมีรายได้เล็กน้อยจากการขายของที่ทำเองเธอเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตและรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่า ไม่เพียงเท่านั้นป้าเมียนยังพาการดาไปพบกับกลุ่มแม่บ้านในชุมชนที่รวมตัวกันทำโครงการเล็กๆเช่นการทำสบู่สมุนไพรและขนมไทยขายการดาเริ่มเรียนรู้วิธีการผลิตสินค้าและยังได้ฝึกฝนทักษะในการขายของการเจรจาต่อรองและการทำบัญชีซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเธออย่างมาก เมื่อการดาเริ่มกลับมายืนได้อีกครั้งเธอตัดสินใจครั้งสำคัญเธอเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดครอบงำเธออีกต่อไปการดาเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์เธอใช้เวลาว่างเรียนรู้การทำเว็บไซต์ขายของออนไลน์และการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการทำการตลาด เธอเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆด้วยการขายขนมไทยที่ทำร่วมกับป้าเมียนการดานำผลิตภัณฑ์ของเธอไปโพสต์ขายในกลุ่มชุมชนออนไลน์ และได้รับการตอบรับที่ดีธุรกิจของเธอค่อยๆเติบโตและเธอเริ่มมีรายได้พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองและลูกในท้อง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความยากจนแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความฝันที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมสำหรับเธอและลูกในท้อง การดายังตัดสินใจเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่หน่วยงานท้องถิ่นจัดขึ้นเธอเรียนรู้วิธีการออมเงินและการบริหารจัดการรายได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เธอสามารถวางแผนอนาคตได้ชัดเจนขึ้นและเริ่มสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองและลูก แม้ว่าหนทางจะยังคงยากลำบากแต่การตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งของการดาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาลเธอไม่เพียงแต่กลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและกล้าหาญแต่ยังเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนที่เคยดูถูกเธอว่าไม่มีวันจะลุกขึ้นได้อีก แม้การดาจะเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตแต่ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปวันหนึ่งเธอได้รับข่าวร้ายว่าสินค้าที่เธอส่งไปขายผ่านออนไลน์ถูกลูกค้าคืนกลับมาจำนวนมาก เนื่องจากสินค้าบางชิ้นเกิดความเสียหายระหว่างการขนส่งความหวังที่เธอมีเริ่มสั่นคลอนเพราะเธอไม่เพียงแต่สูญเสียรายได้แต่ยังต้องรับผิดชอบค่าขนส่งและการคืนสินค้าอีกด้วย การดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับเธอหนี้สินเริ่มพอกพูนและเธอไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรเธอเริ่มมีความคิดที่จะล้มเลิกทุกอย่างและยอมแพ้ให้กับโชคชะตาความกดดันที่ถาโถมเข้ามาทำให้เธอนอนไม่หลับกินไม่ได้และรู้สึกอ่อนแอทั้งกายและใจ ในช่วงเวลานั้นการดายังต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางจิตใจเมื่อได้ยินข่าวว่าสามีเก่าของเธอกำลังใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับภรรยาใหม่ ที่ร่ำรวยความเจ็บปวดและความคับแค้นใจทำให้เธอเริ่มรู้สึกหมดแรงเธอตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตถึงได้ไม่ยุติธรรมเช่นนี้ เธอเริ่มรู้สึกสิ้นหวังจนถึงขั้นคิดถึงการจบชีวิตของตัวเองแต่ภาพลูกในท้องที่ยังไม่ลืมตาดูโลกกลับทำให้เธอรู้สึกว่าต้องสู้ต่อไป เธอพยายามลุกขึ้นใหม่ในแต่ละวันแม้จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ในช่วงที่ทุกอย่างดูมืดมนที่สุดการดาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งขอทานอยู่ข้างถนนชายชราเล่าเรื่องชีวิตของเขาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เขายังคงยิ้ม และพูดถึงความหวังในชีวิตสิ่งนี้ ทำให้การดารู้สึกว่าเธอยังมีโอกาสและเธอไม่ควรยอมแพ้ง่าย ฮ่าฮ่า แต่ในช่วงที่ทุกอย่างดูมืดมนที่สุดการดาก็ได้รับโทรศัพท์จากป้าเมียนป้าเมียนมาหาเธอพร้อมกับคำพูดให้กำลังใจและการสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขป้าเมียนบอกกับการดาว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ป้าเมียนยังแนะนำให้การดาลองปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเธอและหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างการขนส่งนอกจากนี้ป้าเมียน ยังช่วยหาลูกค้าใหม่ๆ ให้กับการดาผ่านเครือข่ายชุมชนของเธอทำให้การดารู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ ด้วยกำลังใจและการสนับสนุนจากป้าเมียนการดาตัดสินใจไม่ยอมแพ้เธอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งปรับปรุงคุณภาพสินค้าและเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาเธอเริ่มใช้วิธีการบรรจุสินค้าที่ปลอดภัยมากขึ้นและใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนการผลิต เธอพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายและตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น เธอเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียในการโปรโมทสินค้าทำให้ยอดขายเริ่มกลับมาและธุรกิจของเธอเริ่มฟื้นตัว ในระหว่างที่การดากำลังฟื้นตัวจากวิกฤตครั้งใหญ่เธอได้พบกับเรื่องราวที่น่าตกใจเธอพบว่าลูกค้าที่เคยส่งสินค้าคืนกลับมาในปริมาณมากนั้นแท้จริงแล้วเป็นการจงใจกลั่นแกล้งจากภรรยาใหม่ของสามีเก่าของเธอ ภรรยาใหม่ของสามีเก่าของการดาไม่พอใจที่สามีของเธอยังติดต่อกับการดาในเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตร จึงวางแผนให้คนใกล้ชิดสั่งสินค้าจำนวนมากจากการดาและคืนสินค้ากลับมาเพื่อทำลายธุรกิจของเธอ เมื่อรู้ความจริงการดารู้สึกทั้งโกรธและเสียใจแต่แทนที่จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงเธอกลับใช้โอกาสนี้ในการพิสูจน์ตัวเองเธอตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อและแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอสามารถยืนหยัดได้ด้วยความซื่อสัตย์และความอดทน การดาเลือกใช้วิธีการโปรโมทธุรกิจของเธอผ่านการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเธอเปิดเผยเรื่องราวของเธอในโซเชียลมีเดียบอกเล่าถึงความยากลำบากและวิธีการที่เธอใช้ก้าวผ่านปัญหาเรื่องราวของเธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนและทำให้ธุรกิจของเธอกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง นอกจากนี้การดายังได้รับการสนับสนุนจากชุมชนมากขึ้นลูกค้าเริ่มเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเธอธุรกิจของเธอเติบโตอย่างมั่นคงและเธอสามารถสร้างรายได้เพียงพอที่จะดูแลตัวเองและลูกได้โดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากใครอีก สิ่งสำคัญที่สุดคือการดาได้เรียนรู้ว่าความเข้มแข็งและความอดทนจะพาเธอผ่านพ้นอุปสรรคและไม่ว่าในชีวิตจะยากลำบากเพียงใดหากยังมีความหวังและไม่ยอมแพ้เธอก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ ให้กับตัวเองและลูกได้อย่างมั่นคง การดารู้ดีว่าการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอเลือกที่จะไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตใหม่ ให้กับตัวเองและลูกเธอเริ่มศึกษาเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์เรียนรู้วิธีการโปรโมทสินค้าและพัฒนากลยุทธ์ในการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ ฮ่าฮ่า เธอยังได้รับการสนับสนุนจากป้าเมียนและคนในชุมชนป้าเมียนช่วยแนะนำเธอให้รู้จักกับกลุ่มแม่บ้านและผู้ประกอบการท้องถิ่นซึ่งช่วยเปิดโอกาสให้เธอสามารถขยายตลาดสินค้าได้มากขึ้นการดาใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายธุรกิจ และเริ่มร่วมมือกับผู้ประกอบการรายอื่นในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย นอกจากนี้การดายังเริ่มเข้าร่วมกลุ่มผู้ประกอบการหญิง ที่สนับสนุนกันและกันทั้งในด้านการแบ่งปันความรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพัฒนาธุรกิจ เธอได้พบกับผู้หญิงหลายคนที่เคยประสบปัญหาชีวิตมาก่อนและเรื่องราวของพวกเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้การดายิ่งมุ่งมั่นมากขึ้น เธอยังเข้าร่วมการอบรมและสัมมนาที่เกี่ยวกับธุรกิจ และการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ในการบริหารธุรกิจของเธอการดายังใช้โซเชียลมีเดียในการเล่าเรื่องราวของเธอเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆและทำให้ธุรกิจของเธอได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากขึ้น ในขณะที่ธุรกิจของการดากำลังไปได้ดีเธอก็ได้รับข่าวที่ไม่คาดคิดสามีเก่าของเธอถูกฟ้องล้มละลาย ภรรยาใหม่ของเขาที่เคยรวย และใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยได้สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด จากการลงทุนผิดพลาดทำให้ครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก สามีเก่าของการดาเริ่มกลับมาติดต่อเธอเขาขอความช่วยเหลือทางการเงิน และพยายามขอโอกาสกลับมาอยู่ร่วมกับเธออีกครั้งการดารู้สึกตกใจ และสับสนแต่เธอก็รู้ว่าตนเองต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ชีวิตของเธอต้องกลับไปเผชิญกับความเจ็บปวดอีก เขาพยายามอ้างถึงความรักที่เคยมีและความรู้สึกผิดหวัง ในชีวิตที่ผ่านมาแต่การดากลับมองเห็นความตั้งใจที่แท้จริงของเขาว่าเขาเพียงต้องการผลประโยชน์ทางการเงินจากความสำเร็จของเธอ การดาเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เมื่อสามีเก่าของเธอพยายามกดดันเธอด้วยเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกเขาขู่จะนำเรื่องไปฟ้องศาลเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกการดาต้องรวบรวมความกล้าและความเข้มแข็งทั้งหมดที่เธอมีเพื่อต่อสู้ในครั้งนี้ เธอเริ่มต้นด้วยการปรึกษาทนายความและเก็บหลักฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกของเธอ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถดูแลลูกได้อย่างดี และเธอได้ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีและมีความสุข เมื่อถึงวันขึ้นศาลการดาได้แสดงความจริงและความตั้งใจที่ชัดเจนในการดูแลลูกของเธอผู้พิพากษาพิจารณาจากหลักฐานและความจริงใจของเธอทำให้ศาลตัดสินให้เธอได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกแต่เพียงผู้เดียว ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การชนะทางกฎหมายแต่ยังเป็นชัยชนะทางจิตใจของการดาที่สามารถเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวดในอดีตได้เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้ชีวิตจะยากลำบากเพียงใดแต่ด้วยความอดทนและความพยายามเธอก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังให้กับตัวเองและลูกได้ นอกจากนี้การดายังได้ร่วมมือกับองค์กรช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาในชีวิตเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ เธอกลายเป็นบุคคลต้นแบบในชุมชนและได้รับการยอมรับในฐานะผู้หญิงที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอยังได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการธุรกิจขนาดเล็กที่จัดโดยรัฐบาลซึ่งช่วยให้เธอสามารถขยายธุรกิจและเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น เธอสามารถสร้างงานให้กับคนในชุมชนและช่วยเหลือผู้หญิงคนอื่นๆให้สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เมื่อธุรกิจของการดาเติบโตขึ้นเธอก็สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับครอบครัวได้ลูกของเธอได้เรียนในโรงเรียนที่ดีและการดายังสามารถสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆในชุมชนด้วยการจัดโครงการการศึกษาและมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ ความสำเร็จของการดาทำให้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆในชุมชนหลายคนเริ่มหันมาลงทุนในธุรกิจเล็กๆและสร้างอาชีพให้กับตัวเองด้วยความมุ่งมั่นและกำลังใจจากการดา หลังจากผ่านอุปสรรคและความท้าทายมามากมายชีวิตของการดาก็ค่อยๆเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความสำเร็จธุรกิจของเธอเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เธอสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัวลูกชายของเธอได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพและชีวิตครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น การดายังได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน ในฐานะผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องเผชิญกับปัญหาครอบครัวและความยากลำบากในชีวิต เธอยังได้ร่วมมือกับองค์กรช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และให้กำลังใจคนที่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การดาได้กลายเป็นวิทยากรในงานสัมมนาต่างๆ และได้แบ่งปันเรื่องราวของเธอในเวทีสาธารณะทำให้ผู้คนจำนวนมากได้รับแรงบันดาลใจและความหวัง เธอยังได้ออกหนังสือเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ โดยหนังสือเล่มนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้อ่านทั้งในและนอกประเทศ เรื่องราวของเธอถูกนำไปเผยแพร่ในสื่อหลายช่องทาง และเธอได้รับการเชิญให้ไปให้สัมภาษณ์ ในรายการโทรทัศน์ และวิทยุต่างๆ ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เรื่องราวของการดาทำให้เราเห็นว่าชีวิตอาจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความท้าทาย แต่หากเรามีความอดทนความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้เราก็สามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังในการสร้างชีวิตใหม่ได้ การดาสอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของความเชื่อมั่นในตัวเอง และการไม่ยอมให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นมากำหนดชีวิต เราเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อเราเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจ และความพยายามสุดท้าย เราจะพบกับความสำเร็จและความสุข บทเรียนที่สำคัญอีกอย่างคือการให้อภัย และการปล่อยวางการดาเลือกที่จะไม่ให้ความโกรธ และความเจ็บปวด ในอดีตมากำหนดชีวิตของเธอ เธอก้าวข้ามความทุกข์และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังในการสร้างชีวิตที่ดีกว่า ปัจจุบันการดายังคงดำเนินธุรกิจของเธอด้วยความตั้งใจ และเธอยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือคนอื่นๆ ในชุมชน เธอได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อสนับสนุนผู้หญิงที่ประสบปัญหาครอบครัว ให้ได้รับการช่วยเหลือและโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ เธอยังสร้างโอกาสในการศึกษาให้กับเด็กๆที่ขาดแคลน ด้วยการจัดโครงการมอบทุนการศึกษา และให้การสนับสนุนด้านการเรียนรู้ทำให้เด็กๆหลายคนสามารถเข้าถึงการศึกษา และมีอนาคตที่สดใส เรื่องราวของการดาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงผลักดันให้กับคนอื่นๆ ในการสร้างชีวิตใหม่ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค หากคุณรู้สึกได้ถึงพลังและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของการดาอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของคุณ คุณเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง และมาร่วมสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจให้กันและกัน